สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk มาแนะนำรถครอบครัวอเนกประสงค์นะคะ แบบพร้อมใช้ครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่นั่งกันได้สบายๆค่ะ มาพร้อมกับออปชันที่ครบครันทันสมัยนะคะทุกท่าน คันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Wish ค่ะ สองจุดศูนย์ S เกียร์ออโต้ รถปี ศูนย์สี่ รถบ้านสวยๆ ขับดี เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างสมบูรณ์ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ ภาษีเต็มค่ะทุกท่านพร้อมใช้กันได้เลยนะคะ เล่มมีให้พร้อมโอนค่ะ ราคาตัดเงินสด หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไม่มีแวตนะคะ ทางด้านผู้ขายรับประกันรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อค่ะ ถ้าในกรณีโอนไม่ได้ซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ รถอยู่แถวซอยประดิษฐ์มนูธรรม ห้า กับ เจ็ด กรุงเทพ อยู่เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ ชมภายในนะคะ กว้างขวางมากกับคันเกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่สบายพื้นที่ใช้สอยเยอะค่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจติดต่อดูรถทดลองขับมีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนะคะ โทรไปคุยโดยตรงได้เลย นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าและควรไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น ส่วนรายละเอียดและเบอร์โทรผู้ขายเราใส่ไว้ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจไม่มากก็น้อยค่ะ สวัสดีค่ะ